สวัสดีแม่สวัสดี ค่ะสวัสดีค่ะ อ่ามารอรับเงินล้านอีกแล้วเนาะแม่เนาะ ค่ะโอ้คือจ้องจ้องแผงลอตเตอรี่ได้แล้วตีขอละตี โอ้แบ่ง เอฟ ซี แฟนช่องน้ำเน่ผู้ใดมีตัวดีตัวเด็ดก็ได้เนาะ ค่ะเอาสำหรับพี่น้องปองไปที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง สำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวย
อันนี้ทอดไข่นะคะ
สวัสดีจ้าคุณแม่คนสวยคุณแม่เศรษฐีใจบุญเนาะค่ะ
จ้าทอดไข่ทำโรงทานค่ะ
โอ้จองจองแน่นะนี่จองน้ำแน่นี่มามาหิวหิว
ตำบักฮง เอาเลยจ้าเอาเลยเอาแม่เลยนะ
อ่าหุ่นบางแม่หุ่นบางร่างน้อยก็ย้อนได้กินแต่ของฟรีนี่แหละแม่ค่ะ จากเจ้าภาพใจดีเศรษฐีใจบุญมีแต่คนสวยๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะมื่อนี้คือแท็กทีมใส่เสื้อสวยแท้ค่ะฟ้อนบ่ค่ะนี่ฟ้อนบ่
มาก่อนค่ะ
โบตั้งตั้งแท็กทีมมาเฮ็ดโรงทานโดยเฉพาะเนาะแม่เนาะโอ้สวยมากค่ะคุณแม่ค่ะสวยมากแม่
ที่มูลูรวยไหมคะ
ทีมอุลู เตรียมรับเงินเงินร้านเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
อ่ะมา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 เฮ็ดโรงทานนี่ท่านได้จุดธูปไปนี่แม่เฮ้อ
นั่นได้แม่ตุ้มมันจืดได้แม่หุ่นอ้วนไหม
โอ้แม่ตุ้มเนาะโอ้ผมกำลังจุดเอา ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลูกสิไปเอาตัวเลขฝาก เอฟ ซี กันนะแม่เด้อขอให้ได้เป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีในเร็ววันนะคะแม่เด้อค่ะสาธุค่ะแม่ค่ะค่ะค่ะ ค่ะเฮามาฮอดเฮาก็บ่รอช้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งน้ำเลขแม่อุ่มกำลังจุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะแท็กทีม เจ้าภาพใจดีเศรษฐีใจบุญเนาะค่ะเป็นตัวแทนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ลุ่นลุ่นพี่น้องลุ่นน้ำเพิ่น สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะมาแต่ไสน้อเนี่ย มาแต่ฟังแดงใกล้ๆนี่เนาะ ค่ะงวดนี้เอาให้ได้สามตัวตรงได้ไหมเด้อ ได้แล้วบ่ได้ตัวใด เจ็ดสองเจ็ดบ่จุดเองแม่นบ่ งวดงวดงวดที่แล้วได้บ่แม่ โอ้งวดงวดที่แล้วก็จุดเองซื้อเองนักเลงพ่อเนาะงวดนี้งวดนี้ก็จุดเองซื้อเองเอาสามตัวตรง เจ็ดยังก็ สอง เจ็ดสองเจ็ดเอาเลขเลขประหยัดงบประมาณได้เนี่ยเนาะแม่เนาะ กับสามประตูเด้อค่ะพี่น้องเด้อบ่ต้องลงทุนหลายแข็งแข็งเนาะ อ๋อค่ะจุดหน่อยๆซื้อหน่อยๆแม่ว่าเนาะเอาเอาแสนแตกก็พอแล้วเนาะแม่เนาะเฮาเนาะงวดละแสนงวดละแสนนี่ก็ห่วยสิบงวดก็ได้หลายได้เนาะแม่สิบงวดก็ได้หลาย <laughs> อ่า ค่ะ ค่ะความเชื่อความศรัทธาแต่ละบุคคลเนาะค่ะพี่น้องมันห้ามกันบ่ได้เด้อเนาะแม่เนาะค่ะบ่ต้องด่ามามาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักก็จัดน้ำเพิ่นผู้ใดขัดก็ผ่านเนาะแม่เนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านค่ะ อาจังไดก็ขอบคุณคุณแม่ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะงวดนี้ให้แตกสามตัวเนาะแม่เนาะค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาตามต่อเนาะค่ะเลขปู่เสเนาะค่ะพี่น้องค่ะจอมปลวกเหมือนเนาะค่ะรูปปู่เสเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้แอดก็สิไปสัมภาษณ์เจ๊เขียวเนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อเนาะค่ะแม่เขียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้เพิ่น ขอโชคขอหมานได้โชคได้หมานตลอดค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมาเท่านี้เด้อค่ะมาหาแม่เขียว คนก็ ลังไหลมาบ่ขาดสายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสวัสดีค่ะแม่เขียวสวัสดีจ้า ได้ข้าวไหวแต่เช้าแล้วบ่ค่ะเบิ่งในเพจแล้วได้
ไหว้แล้วค่ะ
ค่ะ
ไหว้แล้ว
ค่ะ เป็นจังไดแน่เนาะแม่เขียวหมานเล่าได้ข้าวหมานเล่า
จุดแล้วมาแล้วค่ะเล่าเพียง
เล่าเที่ยงหมานหมานหมานแล้วแม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้ะ
อ่ามื้อนี้เฮาสิขอเลขใหญ่บ่ค่ะเจ๊เขียว
บัวค่ะ
มื้อนี้เฮาได้ขออ๋อก็ขอไผขอมันเลย
แม่นจ้ะ
อ๋อ
จุดใครจุดมันไปเลย
คือ จุดใครจุดมันขอ
แม่นจ้ะ
บัดนี้เฮาก็สิขอเพิ่งบารมีเจ๊เขียวนำได้บัดนี้ ค่ะแม่เขียวได้ตัวใดก็ค่ะแม่เขียวน่ะ
แม่นจ้ะ ธูปที่จุดเมื่อเช้าได้สี่ห้าหกค่ะ
สี่ห้าหกเด้อค่ะพี่น้องเด้อสี่ห้าหกจากแม่เขียวเนาะค่ะ
จ้ะ
พอเอ่อผู้เพิ่นพี่มี บุญสัมพันธ์กับปู่เนาะ เพิ่นสิได้โชคได้หมานตลอด ฝันดีบ่ค่ะงวดนี้ วะ
ออกลาวเที่ยง
ออกลาวเที่ยงโอ้เลขฝันก็ออกลาวเที่ยง จุดธูปเหลือเลยลาวพัฒนานำบ่นี่
บอกแกจุดธูปซื้อแม่นจ้ะกับจุดธูปลาวพัฒนาล่ะ
จุดธูป โอ้แต่ว่ามันหังได้โชคก่อน
แม่นจุดแล้วซื้อเลยซื้อทุกอย่าง
โอ้ ค่ะ โอ้เฮงเฮงแล้วเนาะ
ซื้อทุกอย่างค่ะ
ค่ะ เฮงเฮงมันมันไปกับเจเขียวเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ สี่ห้าหกติค่ะ
แม่นค่ะ
สี่ห้าหกแล้วค่ะพี่น้อง
สี่ห้าหกค่ะ
สี่ห้าหก
จ้ะ
อืมบ่มันอาจสิได้
ซื้อแต่ซื้อแต่เวลานี่จนหอดมื้อแลงพุ่นละ
มันก็สิหมานไปคุณน้อยเด้อ
จนหอดสองทุ่มครึ่งพุ่นละ
ค่ะ
ซื้อแต่ตอนนี้จนหอดสองทุ่มครึ่งพุ่นละ
อืม
อะไรค่ะ
โอ้
งามอยู่
โอ้ว่าอยู่เพิ่นคือใส่ชุดงามแต่เพิ่นสิไปท่องสารพัน
แม่นจ้ะเพิ่นมาแจกเพิ่นมาแจกลงทานแม่นค่ะ
อ่าแจกลงทานก่อน ค่ะ
เพิ่นได้โซ่หม้องนี้แล้วเพิ่นก็เลยพากันเฮ็ดเป็นทีม
อืม โอ้ถึกแล้วก็เลยมาแจกได้โชคได้หมานก็เลยมาเฮ็ดโรงทานแจกคนเนาะ
แม่นจ้ะ แม่นค่ะ
ค่ะอ๋อบ่ได้เป็นเศรษฐีบ่ได้เฮ็ดโรงทานแน่นอนแม่เขียวเนาะคือจังแม่เขียวนี่ได้เป็นเศรษฐีดูค่ะพี่น้องค่ะ
สาธุ
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดโรงทานตลอด ค่ะ มื้อนั้นก็มันโรงทานขนมกินบักหลายนึงคุณบ่เนาะแม่เขียวเนาะ
จ้ะ
ว่ามันจ่อแล้วโอ้เพิ่นสิขอเลขบ่เนาะว่าซั่นก็เลยเดินทางมา เอฟ ซี ก็บอกให้เดินทางมาในแอดเพิ่นว่า เขาเจ้าเดินเขาเจ้าเบิ่งแต่นำแม่เขียวแล้วเด้เดี๋ยวนี้ <laughs> เอาเลขลาวเลขหยังเลขลาวเลขฮานอยเนาะผู้ผู้ข้อทางนี้ก็หลายเนาะ
จ้ะ แม่นค่ะ จ้ะ
อ๋อ สี่ห้าหกเด้อค่ะพี่น้องเด้อของแม่เขียวเนาะค่ะจังใดก็เอาไปพิจารณาซอยกันถ้ามักก็จัด
สี่ห้าหก สี่ห้าหก
ค่ะ
อีแม่นี่เราว่าจุดธูปเราก็ได้อั่น ห้าหกสี่เด้แต่ว่าเราขอไทย
โอ้ขอไทย
แม่นแต่มันตรงกันกับเลขเขียวพอดี
โอ้คุณแม่ขอไทยนะทางนี้เดี๋ยวเราเศร้าแขนเขาสลีแล้วก็สิว่าโอ้ยแอดเพิ่นแหนเขาสลีอยู่เจ้าก็ไปถ่ายเพิ่นคักเนาะสิว่าเฮาอีกเด้อบัดนี้แม่เอาเพิ่นกำลังกินนะคะพี่น้องเด้อมันขัดความแซ่บของไผบ่ได้
แม่น
<laughs> อ่าขอเลขใหญ่แต่ว่าตรงกันกับของเจ๊เขียว
ตรงกัน แม่นค่ะตรงกันกับเลขลาวมื้อนี้
ค่ะ อ่าก็ฟาดมันทั้งลาวทั้งไทยไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ
จ้ะ แม่น อาเทียเพิ่นให้เพราะว่าปกติเราเคยเราเคยจุดก่อนพุธที่สิออกเนาะ
ค่ะแม่นแม่น
แต่ว่ามื้อนี้ผู้เพิ่นเคยจุดเพิ่นบ่จุด
ค่ะ
จ้ะแต่ว่าก็คือ
พักเพิ่นพักเนาะ
แม่นค่ะแล้วก็ทุกคนก็มีโชคคือกันผู้ใดจุดก็ได้จั่งซี้
อ๋อค่ะ
ถึงมื้อนั้นเพิ่นจุดบ่เข้าแต่ก็ยังมีคนได้คือหนองบัวเพิ่นได้หกได้สามตัวเลยเด้หกหกห้า
ค่ะ โอ้ตรงๆเลยเนาะหกหกห้าไทยหนองบัวเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ ก็มาเฮ็ดแม่นก็มาเฮ็ดขนมจีนโรงทาน
ค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ โอ้ค่ะถือจน ถือสามตัวตรงเนาะไทยหนองบัวเนาะ
แม่นค่ะ
อืม
เพิ่นมาจุดมื้อวันที่หนึ่งยามมื้อเช้า
ค่ะก็แสดงว่าเพิ่นก็โปรดภาย
เพิ่นก็โชคดีอยู่
ค่ะอืม
เพิ่นกลับหัวได้ทั้งบนทั้งล่างพร้อม
อืมแม่นแม่นเพราะว่ามันออกเก้าห้าหาเก้านำเนาะ
แม่น
จุดธูปเพิ่นจุดได้หกหกห้า
เพิ่นจุดธูปมันเป็นธูปสี่ตัว
โอ้เป็นธูปสี่ตัว
มันเป็นธูป มันเป็นธูป หกห้าห้าหกอิหยังประมาณนี้ล่ะ
โอ้ค่ะ
แล้วเพิ่นก็เลยกลับหัวเอา
โอ้โอ้เพิ่นก็เลยได้ทั้งล่างได้ทั้งบนได้ทั้งสามตัว
แม่น แม่นค่ะ
โอ้บุญบุญภาวาสนาคือว่าแล้วเนาะ
มันเป็นธูปสี่ตัวอิหยังแหน่จำบ่ได้
ค่ะ ค่ะ
มีหกมีเก้ามีห้า
อืม
อีกตัวหนึ่งอิหยังบุจำบ่ได้
ค่ะ วันนี้ก็ให้
เพิ่นกำลังสิรวมตัวกันถ่ายรูปเพิ่นสิกลับบัดทีนี้เพิ่นแจกโรงทานแล้วแล้ว
บ่โอ้ยเดี๋ยวเอาจังไดก็ขอ
จ้ะ เพราะว่าทางนั้นเพิ่นโชคดีรู้อยู่
ค่ะ
คุณคุณแม่แม่คุณแม่แม่ทางนั้นเพิ่นอันนี้อยู่
อ่า ค่ะเอาจังไดก็ขอบคุณแม่เขียวหลายๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าวค่ะค่ะแม่ตุ้มค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีพี่ตุ้มนะคะสวัสดีเนาะค่ะพี่ตุ้มคนสวยเนาะค่ะมื้อนี้ขออนุญาตถ่ายเด้อค่ะเด้อนี่เพราะว่า
ค่ะ
อืม
เอาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงดีๆอันหนามาหาโทรศัพท์เครื่องใดก็ให้
อ่า ค่ะ ทีมงานนี่ถือกหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาเฮ็ดโรงทานนะคะรวมร่วมแรงร่วมใจเนาะค่ะเจ้าภาพใจดีเศรษฐีใจบุญ อืม
แต่มาอยู่กันเดียว
อืม
มาพี่มาอยู่ข้างหน้ามาอยู่ข้างหน้าแม่ข้างหน้า มาพี่มาพี่
มานั่งกันดีพร พารวยไทยอย่างดีพุ่นน่ะไทย
ใช่ <laughs>
กลุ่มนี่แหละรางวัลที่หนึ่ง
อ่านี่ล่ะรางวัลที่หนึ่งอยู่กลุ่มนี่ล่ะคุณพ่อเพิ่นว่า
โอ้ครับบุญอ่ะ มาแต่มาแต่งตัวงามแท้ละครับผม
ค่ะ
หมดทุกคนบอกกันไม่ต้องพูดใหญ่
โอ
งามงาม้งาม
ครับผมเมิดเลยครับนี่
นี่ละงวดนี้กลุ่มนี่แหละครับที่ถึงรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
เอา
รางวัลที่หนึ่งอยู่กับกลุ่มนี่แหละ
นี่แหละค่ะหน้าตาเศรษฐีคนใหม่ของเมืองไทยต่อไปนะคะพี่น้องเนาะเศรษฐีคนใหม่นะคะ
อ่ะยังมีหลายใบด้วยครับเศรษฐี
<laughs>
สิฟ
โอ้ค่ะมาเห็นโรงทานแล้วแล้ว
โอ้คนโอ้ทำ
เพิ่นโชคเพิ่นหมานตลอดอืมเพิ่นโชคเพิ่นหมานตลอด
ได้หลายปานใดครับงวดที่แล้ว
จากโรงพยาบาลหน้ากากมาหาผู้ ทีมงานอูรูรวยครับทีมงานอูรูรวย
โอ้งวดก่อนนี่หนักกันบ่
งวด ใส่เงินงวดก่อนถ้าได้เบิดอยู่เนาะแม่เนาะแม่เพิ่นก็เลยพักเบรกงวดนี้แล้วเพิ่นสิให้อีกเนาะ ใส่เงินถ้าได้เบิดงวดนี้งวดนี้เราสิเอาอีกบัดนี้พี่น้อง ค่ะ
มา เฮ็ดโรงทานเนาะครับ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
ผู้เฮ็ดก็ยอดวิวหลายๆเด้อ
ค่ะสาธุค่ะพี่ตุ้มขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะวันนี้สิถาวเลขน้ำพี่ตุ้มอยู่ได้บัดนี้ ค่ะ ค่ะ
โอ้คนจุดธูปอยู่บ่
แมนแมนค่ะ
เอาบาทนี่ครับพี่ครับผมเข้ากับสิมาลง
อ่าเอาได้แล้วรางวัลที่หนึ่งวันนี้สิไปซ่องน้ำคุณแม่กันได้บัดนี้
จุดอันเลขเล่า
ใส่แม่ลอตเตอรี่
เองได้เลยได้รางวัลที่หนึ่ง
โอ้ได้แล้วรางวัลที่หนึ่งคุณแม่เอาไหนค่ะโอ้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวท้ายท้ายไว้ท้ายไว้เศรษฐีท่านต่อไป เออนั่นแม่นะจัดไปแม่จัดไปนั่น อ่า ปิดซอยเลี้ยงคนว่าเลขตัวนี้มั่นใจแม่ แม่แม่เลขตัวนี้มั่นใจปิดซอยเลี้ยงเลยเนาะเออแม่เพิ่นว่าเลขตัวนี้มั่นใจปิดซอยเลี้ยงเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อเนี่ย จัดไปจัดไป